ครองกิจการหมื่นล้านจนราชินีจอร์แดนยอมรับ เปิดคฤหาสน์หรูสู่ขวัญ บูลกุล ใช้ชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิงบนพื้นที่ 20,000 ไร่ เรียกว่าเป็นสาวสวยที่ชีวิตดีๆมากๆเลยค่ะ สำหรับสู่ขวัญ บูลกุล ภรรยาคนสวยของนักธุรกิจดังอย่างคุณโชค บูลกุล โดยคุณโชคเป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มโชคชัย จบปริญญาตรีด้านสัตวศาสตร์เทคโนโลยีและการบริหารธุรกิจการเกษตรอุตสาหกรรมจากสหรัฐอเมริกา ก่อนเข้าสืบทอดกิจการครอบครัว และคุณโชคเคยได้รับการแต่งตั้งจากราชินีราเนียแห่งประเทศจอร์แดน ให้เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้นำสายพันธุ์ใหม่ของโลก จากเวที World Economic Forum เมื่อปี 2549 อีกด้วย แต่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นั้น คุณโชคก็ต้องเจอกับอุปสรรคมาไม่น้อย เมื่อธุรกิจมีหนี้ 400-500 ล้าน แต่เจ้าตัวกลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จนกลายเป็นธุรกิจมูลค่าหลักพันล้านได้ โดยเจ้าตัวได้เผยว่าวิธีการจัดการหนี้ 400-500 ล้าน เราต้องตัดขายทรัพย์สิน เราต้องเลือกว่าจะขายธุรกิจบางส่วนที่เราแข่งขันไม่ได้ และเลือกเก็บธุรกิจที่เป็นจุดแข็งของเรา เราอย่าไปมองแต่เรื่องงบดุล แต่ต้องดูที่กระแสเงินสด ที่แน่ๆต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่ายเมื่อเจอวิกฤต เราต้องมองภาพใหญ่ ดูว่าคืออะไร บางคนกลัวเรื่องชื่อเสียงว่าจะทำยังไงให้เสียหน้าน้อยที่สุด เราเอาเวลามาวิเคราะห์โฟกัสที่จุดแข็งและความคิดสร้างสรรค์ อย่างฟาร์มโชคชัยเราตระหนักว่าเราเก่งเรื่องเกษตร อดีตพิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้คู่กับสรยุทธสุทัศนจินดา นักธุรกิจนางแบบและนักแสดงชาวไทย สำหรับสู่ขวัญ บูลกุล และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เธอนั้นแต่งงานและสร้างครอบครัวกับนักธุรกิจพันล้าน อย่างโชค บูลกุล ทายาทของนายโชคชัยบูลกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัย มีลูกชายหนึ่งคน ชื่อเด็กชายปราบบูลกุล ชีวิตของเธอนั้นก็ดุจเจ้าหญิงเลยค่ะ แถมยังขึ้นแท่นเป็นนายหญิงแห่งฟาร์มโชคชัยอีกด้วย แล้ววันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพามาส่องอาณาจักรฟาร์มโชคชัย บนพื้นที่กว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตา อยู่ท่ามกลางความเป็นธรรมชาติ มีทั้งม้า วัว แถมยังรายล้อมไปด้วยภูเขามากมาย บอกเลยว่าน่าอยู่สุดๆ โดยฟาร์มแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่กว่า 20,000 ไร่เลยทีเดียว